และนี่คือแผนลับของนักอนุรักษ์ที่กำลังช่วยชีวิตสัตว์สายพันธุ์หนึ่ง ว่ากันว่าอวัยวะบางส่วนของมันมีค่ามากกว่าทองคำหลายเท่าเลยทีเดียว เพราะนี่คือการตัดนอแรด ภารกิจสุดระทึกที่ช่วยชีวิตพวกมัน แรดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งและมีเขาสุดเท่บนหัว พวกมันเป็นสัตว์บกขนาดใหญ่ที่ดูดุดัน แต่จริงๆแล้วมันไม่ดุร้ายถ้าไม่ถูกรบกวน มันเป็นสัตว์ที่รักสันโดษชอบอยู่เงียบๆตามลำพังหรือเป็นกลุ่มเล็กๆ ถิ่นที่อยู่หลักๆคือทุ่งหญ้าสวรรณาป่าโปร่งและหนองน้ำ แต่คุณรู้หรือไม่ นอของมันในตลาดมืดมีค่ามหาศาลและแพงกว่าทองคำซะอีก เพราะมีความเชื่อผิดๆแถมบางคนเชื่อว่านอของมันมีสรรพคุณทางยา ซึ่งความจริงแล้วมันก็แค่เคราตินที่เหมือนเล็บคนเรานี่แหละ ในทุกๆปีแรดหลายร้อยตัวจะถูกล่าเพราะนอของพวกมัน ส่งผลให้ประชากรของแรดลดลงจนน่าตกใจ นักอนุรักษ์จึงปิ๊งไอเดียสุดล้ำ โดยการวางยาสลบแล้วตัดมันออกไปก่อนที่นักล่าจะมาถึง วิธีนี้ทำให้แรดหมดค่าทางเศรษฐกิจสำหรับนักล่า พอแรดไม่มีเขา พวกพรานก็ไม่อยากเสียเวลากับแรดตัวนี้อีกต่อไป ผลลัพธ์คือแผนนี้ได้ผลดีพอสมควร พื้นที่ที่ตัดเขาแรดมีนักล่าลดลง และมีแรดรอดชีวิตมากขึ้น แต่ก็มีคำถามที่หลายคนกังวลก็คือ แล้วถ้าแรดไม่มีเขาจะอยู่รอดได้ไหม คำตอบคือได้ เพราะโดยพฤติกรรมจริงๆแล้ว แรดไม่ได้พึ่งพาเขาเป็นหลักในการป้องกันตัว เพราะมันมีร่างกายที่ใหญ่และแข็งแรงมาก ที่แม้แต่สัตว์นักล่าธรรมชาติอย่างสิงโตหรือไฮยีน่ายังไม่กล้าเข้าใกล้ถ้าไม่จำเป็น แต่นักล่าที่อันตรายที่สุดคือมนุษย์ ที่ใช้ปืนล่าแรดเพื่อเอาเขา ซึ่งเขาของมันก็ไม่ได้ช่วยป้องกันอะไรจากกระสุนอยู่แล้ว ดังนั้นแม้ถึงจะดูแปลกไปหน่อย แต่เพื่อให้แรดอยู่รอดมันก็คุ้มค่าที่จะทำ